สวัสดีครับผมวันนี้ V.N. Bodycar ครับผมกำลังจะไปส่งรถลูกค้าครับผม อ่าให้มาดูกันก่อนรถคันนี้ปิ๊กอัพครับผมกระบะเหล็กคอกสูงนะครับผมเป็นรถบรรทุกแก๊สนะครับผมเรากำลังจะนำไปติดลิฟต์ท้ายให้ลูกค้านะครับผมเดี๋ยวให้มาดูกันก่อนว่าสเปคมันเป็นยังไงสเปคกระบะตัวนี้ครับผมเป็นกระบะคอกสูงแป๊บน้ำนะครับผมแผงข้างสองด้านปิดตายครับ ประตูด้านบนเปิดได้สองข้างคือเปิดพับไปอย่างนี้ครับพับไปสามารถนำสินค้าบรรทุกลงจากด้านบนได้หรือจะยกของลงจากด้านบนได้สะดวกสบายแน่นอนครับ พื้นตัวนี้พื้นกับด้านหน้า เป็นอ่าพื้นลายนะครับ เป็นพื้นลายกันสินค้าเลื่อน กันถังแก๊สเลื่อนครับผม จะให้มาดูด้านหน้าครับผม ด้านหน้าครับผมตัวนี้เป็น ที่เก็บยางนะครับผมซึ่งอย่างที่เราบอกว่าเราจะนำไปติดลิฟต์ท้ายใช่ไหมฮะซึ่งติดลิฟต์ท้ายเราจะใส่ เราจะใส่ยางอะไหล่ไม่ได้ เพราะว่ามันจะติดกระบอกกระบอกสูบของอ่าลิฟต์ท้ายครับผมเราเลยนำยางมาใส่ด้านหน้า ส่วนด้านหน้าจะมีเราจะให้ อ่าที่ใส่ถังดับเพลิง ที่ใส่ถังดับเพลิงคันละสองครับ คันละหนึ่งคู่ซ้ายขวาครับผม นี่สวยมากเลยครับ สนใจติดต่อมาได้ครับผม V.N. Bodycar ครับ ตามนี้นะฮะ